รับทราบในเรื่องของการนำเสนอข้อมูล ของบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ในการที่จะมาจัดเฉียงเหนือเฟสติวัลนะครับ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รับทราบก่อนนะครับ พร้อมกับให้คณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อทั้งหมดได้แสดงความคิดเห็น ได้ให้คำแนะนำเพื่อให้มีความรอบคอบแล้วก็รวมไปถึงรูปแบบการจัดงานนะครับ ยังไม่ได้พิจารณาอนุ อนุมัติให้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปปรับ เนื้อหาของการจัดงานนะครับ หรือรายละเอียดที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำมาเสนอคณะกรรมการโรคติดต่อในโอกาสต่อไป ทั้งนี้เพราะว่าการจัดเฉียงเหนือเฟสติวัลนั้นก็จะเป็นการจัดมหกรรมที่เป็นการเคลื่อนตัวของเศรษฐกิจนะครับ เป็นการแสดงการบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ ดังนั้นคณะกรรมการจึงจะต้องใช้การพิจารณาอย่างรอบคอบ เนื่องจากว่าจากการประเมินเบื้องต้นนั้นจะมีผู้ที่เข้ามาร่วม งานเฉียงเหนือเฟสติวัลของแกรมมี่นั้นกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นเราในช่วงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ซึ่งในช่วงนั้นเองก็จะเป็นช่วงที่เรามี งานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดด้วย